สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในซีรีส์หลักของเรา เราได้ติดตามการเดินทางอันยาวนานถึง 14 ปีขององค์พระราม การเดินดง การต่อสู้ และการพลัดพราก แต่คำถามที่หลายคนอาจจะลืมเลือนไปก็คือ ตลอด 14 ปีนั้น กรุงอโยธยา นครที่ไร้ราชัน เป็นเช่นไร และใครคือผู้ปกครองที่แท้จริง เราทุกคนรู้ว่าบัลลังก์นั้นถูกยกให้กับพระพรต แต่นี่คือเรื่องราวที่สาบสูญของราชันผู้ไม่ต้องการบัลลังก์ กษัตริย์ผู้ไม่เคยประทับนั่งบนบัลลังก์นั้นเลยแม้แต่วันเดียว แต่กลับนำเอาฉลองพระบาทหรือรองเท้าของพี่ชาย มาวางไว้แทน และปกครองแผ่นดินในนามของสิ่งนั้น นี่คือเรื่องราวแห่งความภักดีของพระพรต
ส่วนที่ 1 นครที่ไร้เสียงหัวเราะ เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปณวินาทีที่องค์ราม พระลักษณ์และนางสีดาได้ลับหายเข้าไปในป่าลึก กรุงอโยธยาก็พลันตกอยู่ในความมืดมิด ท้าวทศรถสิ้นพระชนม์ลงด้วยความตรอมพระทัย ในพระราชวังมีเพียงเสียงร่ำไห้และความโกลาหล แต่ท่ามกลางความโศกเศร้าครั้งใหญ่นี้ ผู้ที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์โดยชอบธรรม ตามคำขอของพระนางไกยเกษีกลับไม่ได้อยู่ที่นั่น พระพรตพร้อมด้วยพระสัตตรุษอนุชาฝาแฝดยังคงประทับอยู่ที่เมืองไกยเกต อาณาจักรของพระอัยกา ตา โดยหารู้ไม่เลยว่าชะตากรรมของพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อราชทูตด่วนเดินทางมาถึง พร้อมกับสารที่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด เพียงแค่แจ้งว่ามีพระราชประสงค์ด่วนให้เสด็จกลับอโยธยาในทันที พระพรตด้วยหัวใจที่ร้อนรนและลางสังหรณ์อันเลวร้าย จึงได้รีบเร่งเดินทางกลับ ตลอดเส้นทาง พระองค์ทรงพบเห็นแต่ลางร้ายนานาประการ เมื่อมาถึงประตูเมือง ภาพที่พระองค์ได้เห็นกลับไม่ใช่ขบวนแห่ต้อนรับ หรือนครที่เปี่ยมสุข แต่คือความเงียบงันธงครึ่งเสา และนครที่ตกอยู่ในห้วงแห่งการไว้ทุกข์ หัวใจของพระองค์หล่นวูบลงในทันที
ส่วนที่ 2 บัลลังก์ที่เปื้อนน้ำตา พระพรตรีบเสด็จตรงไปยังพระราชวัง และพุ่งตรงไปยังตำหนักของพระมารดา พระนางไกยเกษี เพื่อทูลถามถึงความจริง เสด็จแม่เกิดเหตุอันใดขึ้น เหตุใดนครจึงเงียบเหงาเช่นนี้ เสด็จพ่อและท่านพี่พระรามอยู่ที่ใดกันพะยะค่ะ พระนามไกยเกษี ซึ่งในเวลานั้นอาจจะยังคงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตนทำลงไปคือสิ่งที่ถูกต้องเพื่อโอรสอันเป็นที่รัก จึงได้ตรัสตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะยินดี ลูกแม่อย่าได้ตกใจไปเลย บัดนี้โชคชะตาได้เข้าข้างเจ้าแล้ว เสด็จพ่อของเจ้าได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ส่วนรามก็ได้ออกเดินป่าไป และบัลลังก์แห่งอโยธยา บัดนี้เป็นของเจ้าแต่เพียงผู้เดียว หากพระนางคาดหวังที่จะเห็นรอยยิ้ม พระพรตกลับทรุดพระวรกายลง น้ำพระเนตรไหลริน นี่มันอะไรกัน บัลลังก์ที่ต้องแลกมาโดยการตายของพระบิดา และการเนรเทศพี่ชายผู้ประเสริฐ นี่มันไม่ใช่พร แต่มันคือคำสาป เสด็จแม่ท่านทำอะไรลงไป ท่านฆ่าเสด็จพ่อ ท่านขับไล่พี่ชายข้า ทั้งหมดนี้ก็เพื่อบัลลังก์อันเปื้อนเลือดนี้อย่างหรือ ข้าไม่ต้องการ ข้าขอสาบาน ข้าจะไม่มีวันรับบัลลังก์ที่ได้มาด้วยการกระทำอันอธรรมเช่นนี้ เสียงตวาดก้องของพระพรตเต็มไปด้วยความผิดหวังและเจ็บช้ำ พระองค์ทรงตัดขาดและตำหนิพระมารดาอย่างรุนแรง จนพระนางไกยเกษีเพิ่งจะได้ตระหนักถึงความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่ตนได้ก่อขึ้น
ส่วนที่ 3 เดินทางเพื่อไถ่ถอน หลังจากที่พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของท้าวทศรถได้ผ่านพ้นไป ท่ามกลางความโศกเศร้า เหล่าเสนาบดีและราชปุโรหิต ต่างก็เตรียมการที่จะสถาปนาพระพรตขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ตามพระประสงค์สุดท้ายที่ถูกบิดเบือนไป แต่พระพรตได้ทรงปฏิเสธอย่างเด็ดขาดณกลางท้องพระโรงต่อหน้าขุนนางทั้งปวง กษัตริย์แห่งอโยธยามีเพียงพระองค์เดียว นั่นคือองค์ราม พี่ชายของข้า ตราบใดที่ท่านพี่ยังมีชีวิตอยู่ บัลลังก์นี้ย่อมไม่ใช่ของข้า จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงประกาศการตัดสินพระทัยที่จะไถ่ถอนความผิดที่พระมารดาได้ก่อไว้ ข้าจะไม่อยู่ในนครที่ไร้ซึ่งธรรมะนี้ ข้าจะสละสิ้นทุกสิ่ง ออกเดินทางเข้าสู่ป่า เพื่อตามหาท่านพี่พระราม ข้าจะไปกราบแทบพระบาท วิงวอนอ้อนวอน ให้ท่านพี่เสด็จกลับมาครองบัลลังก์ที่ชอบธรรมของพระองค์ ส่วนตัวข้าจะขอรับโทษทัณฑ์ ออกเดินป่าแทนท่านพี่ 14 ปีเสียเอง สิ้นคำประกาศนั้น พระพรตก็ได้รวบรวมกองทัพ พระมารดาทั้งสามและข้าราชบริพารเพื่อเริ่มต้นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การเดินทางเพื่อตามหาพี่ชาย และเพื่อไถ่ถอนเกียรติยศแห่งราชวงศ์ ส่วนที่ 4 การพบผ่านกลางป่าลึก ขบวนเสด็จของพระพรตซึ่งบัดนี้ไม่ได้มีลักษณะของขบวนเสด็จ แต่เป็นเหมือนขบวนของผู้แสวงบุญ ได้มุ่งหน้าลึกเข้าไปในป่ากว้าง ฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการ แต่ความยากลำบากทางกายนั้น หาได้เทียบเท่ากับความเจ็บปวดในพระทัยไม่ พระองค์ทรงมีเพียงเป้าหมายเดียว คือการได้พบและกราบขออภัยพระเชษฐาอันเป็นที่รัก
จนกระทั่งหลังจากเดินทางรอนแรมมาหลายวัน ขบวนเสด็จก็ได้มาถึงป่าจิตตกรกูฏสถานที่อันสงบสุขที่ซึ่งพระราม พระลักษณ์และนางสีดาได้ทรงสร้างอาสมพำนักอยู่ และในวินาทีนั้นเอง สายตาของพระพรตก็ได้ทอดพระเนตรเห็น ภาพที่ทำให้หัวใจของพระองค์ แทบจะหยุดเต้นณลานหน้าอาสมเล็กๆ ปรากฏร่างของบุรุษสามคนในอาภรณ์ของนักพรตเกล้าผมมวยอย่างสมถะกำลังนั่งสนทนากันอย่างสงบ พระองค์ทรงจำได้ในทันที นั่นคือ พระราม พระลักษณ์และนางสีดา ภาพของพระเชษฐาผู้ควรจะได้ประทับบนบัลลังก์ทองคำ บัดนี้กลับต้องมาตกระกำลำบาก นุ่งห่มเปลือกไม้อยู่กลางป่ากลางเขา เพียงเพราะแผนการอันมืดบอดของพระมารดาตน มันคือภาพที่บีบคั้นและทิ่มแทงความรู้สึกผิดในใจของพระพรตจนมิอาจทนยืนอยู่ได้อีกต่อไป ส่วนที่ 5 วิงวอนด้วยน้ำตา ท่านพี่ พระพรตเปล่งเสียงร้องออกมาสุดหัวใจ ก่อนจะวิ่งตรงเข้าไป ทิ้งพระวรกายลงกราบแทบพระบาทของพระราม รำไห้ออกมาอย่างไม่อายผู้ใด องค์พระรามซึ่งกำลังตกตะลึงกับการปรากฏกายอย่างกระทันหันของพระอนุชา ก็รีบประคองร่างของพระพรตขึ้นมาด้วยความรักและความประหลาดพระทัย พศนี่เจ้ามาถึงที่นี่ได้อย่างไร แล้วเหตุใดจึงแต่งกายเช่นนี้ เกิดเหตุร้ายอันใดขึ้นที่อโยธยาหรือ และในวินาทีนั้นเอง พระพรตก็ได้กราบทูลความจริงอันน่าสะเทือนใจทั้งหมด ให้พระรามได้ทรงทราบ เสด็จพี่ เสด็จพ่อท้าวทศรถสิ้นพระชนแล้วพะยะค่ะ สิ้นคำกราบทูลนั้น องค์พระรามและพระลักษณ์ถึงกับพระวรกายสั่นสะท้าน นิ่งงันไปชั่วขณะ น้ำพระเนตรไหลรินออกมาด้วยความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ พระพรตสะอื้นไห้ต่อไป เสด็จพ่อทรงตรอมพระทัยที่ต้องสูญเสียท่านพี่ไป ส่วนเสด็จแม่ไกยเกษีก็ได้ก่อเรื่องอันน่าละอาย ทูลขอราชสมบัติให้หม่อมฉันและขับไล่ท่านพี่ บัดนี้หม่อมฉันได้สละสิ้นทุกสิ่ง ตามมาเพื่อกราบทูล วิงวอน ขอให้ท่านพี่เสด็จกลับไปครองราชสมบัติดังเดิมเถิด ส่วนโทษทัน 14 ปีนั้น หม่อมฉันจะขอเป็นผู้รับไว้ ออกเดินป่าแทนท่านพี่เอง
ส่วนที่ 6 สัจจะเหนือบัลลังก์ องค์พระรามแม้จะทรงโศกเศร้ากับการสิ้นพระชนของพระบิดา แต่เมื่อได้ทรงสดับฟังคำวิงวอนและการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของพระอนุชา พระองค์ก็ยิ่งทรงรู้สึกรักและชื่นชมในตัวพระพรตมากขึ้นไปอีก แต่ทว่าหน้าที่และสัจจะย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใด
พระองค์ทรงประคองพระพรตให้ลุกขึ้น เช็ดน้ำพระเนตรให้ ก่อนจะตรัสตอบด้วยสุรเสียงที่มั่นคง แต่แฝงไว้ด้วยความเจ็บปวด พศน้องพี่ สิ่งที่เจ้าคิดคือสิ่งที่ประเสริฐยิ่ง แต่พี่มิอาจทำตามคำขอของเจ้าได้ เหตุใดเล่าพะยะค่ะ พระพรตทูลถามด้วยความไม่เข้าใจ เพราะนี่คือสัจจะ คือคำสัญญาที่เสด็จพ่อได้ประทานให้ไว้แก่เสด็จแม่ไกยเกษี แม้บัดนี้เสด็จพ่อจะสิ้นพระชนไปแล้ว แต่ในฐานะลูกหน้าที่ของเราคือการรักษาสัจจะและเกียรติยศของพระองค์ไว้ ยิ่งกว่าชีวิต หากพี่กลับไปในตอนนี้ก็เท่ากับว่าเสด็จพ่อได้สิ้นพระชนไปในฐานะของกษัตริย์ผู้ตระบัดสัตย์ซึ่งพี่ยอมให้เป็นเช่นนั้นมิได้โดยเด็ดขาด พระรามทรงสวมกอดพระอนุชา จงกลับไปเถิดพศกลับไปทำหน้าที่ของเจ้า หน้าที่ในการปกครองอโยธยา ดูแลราษฎรแทนพี่ นั่นคือธรรมะของเจ้า ส่วนพี่ก็จะขอทำหน้าที่ของพี่ด้วยการเดินดงให้ครบ 14 ปี ตามพระบัญชา นี่คือหนทางเดียวที่เราจะสามารถรักษาเกียรติของราชวงศ์เราไว้ได้ คำตัดสินอันเด็ดเดี่ยวของพระรามได้ดับความหวังสุดท้ายของพระพรตลงจนหมดสิ้น ส่วนที่ 7 ฉลองพระบาทต่างองค์ราชัน เมื่อพระพรตได้ทรงสดับฟังเหตุผลและความเด็ดเดี่ยวของพระเชษฐา แม้ในพระทัยจะยังคงเต็มไปด้วยความเศร้าโศก แต่พระองค์ก็ทรงเข้าพระทัยและยอมรับในสัจจะอันยิ่งใหญ่ที่องค์รามทรงยึดมั่น พระองค์ทรงทราบดีว่ามิอาจเปลี่ยนแปลงการตัดสินพระทัยของพระเชษฐาได้ แต่ในเมื่อพระเชษฐาผู้เป็นกษัตริย์ที่แท้จริงไม่ยอมเสด็จกลับ แล้วพระองค์ผู้ซึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นผู้แย่งชิงบัลลังก์จะกลับไปปกครองนครในฐานะอะไร พระพรตมิอาจทำใจที่จะขึ้นนั่งบนบัลลังก์ที่เปื้อนน้ำตาของพระบิดาและแลกมาด้วยการเนรเทศพี่ชายได้ ในที่สุดพระองค์จึงได้ทรงตัดสินพระทัยในหนทางที่จะแสดงออกถึงความภักดีและความยึดมั่นในธรรมะของพระองค์เอง ข้าแต่เสด็จพี่ ในเมื่อพระองค์ทรงยืนกรานที่จะอยู่ในป่า หม่อมฉันก็มิอาจที่จะกลับไปนั่งบนบัลลังก์นั้นได้เช่นกัน อโยธยาจะต้องมีพระองค์เป็นราชันแต่เพียงผู้เดียว แต่เพื่อมิให้ราชการแผ่นดินต้องหยุดชะงัก และเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจแก่หม่อมฉันและปวงประชา หม่อมฉันขอเพียงสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์ณกรุงอโยธยา โปรดประทานฉลองพระบาท รองเท้าของพระองค์ให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิดพะยะค่ะ คำขออันน่าประหลาดใจนั้นทำให้องค์รามทรงตื้นตันพระทัยอย่างสุดซึ้ง ในความรักและความภักดีที่พระอนุชามีให้ พระองค์จึงได้ทรงถอดฉลองพระบาทซึ่งเป็นเพียงรองเท้าสานจากเปลือกไม้ธรรมดาธรรมดา มอบให้แก่พระพรตแต่โดยดี ส่วนที่ 8 ผู้ครองนครแห่งนันทิครัม พระพรตรับฉลองพระบาทคู่นั้นมาด้วยความเคารพสูงสุด พระองค์ยกมันขึ้นทูลไว้เหนือเศียรเกล้าราวกับเป็นองค์แทนของพระรามโดยแท้จริง น้ำพระเนตรแห่งความภักดีไหลริน ก่อนที่พระองค์จะทรงตั้งสัตย์ปฏิญาณก้องไปทั่วทั้งป่าจิตตกรกูฏ ข้าพระพรตขอสาบานต่อหน้าเสด็จพี่ ต่อหน้าทวยเทพและผืนปฐพี ว่าข้าจะนำฉลองพระบาทคู่นี้กลับไปยังกรุงอโยธยา แต่ตัวข้าจะมิขอเหยียบย่างเข้าไปในนคร หรือขึ้นนั่งบนราชบัลลังก์โดยเด็ดขาด ข้าจะขอสร้างอาสมเล็กๆ พำนักอยู่ที่นอกเมือง ณ ตำบลนันทิครัม และจะใช้ชีวิตเยี่ยงนักพรต นุ่งห่มเปลือกไม้ กินผลไม้ และบำเพ็ญศีล เฉกเช่นเดียวกับที่ท่านพี่กำลังกระทำ เป็นเวลา 14 ปีเต็ม พระองค์ทรงประกาศต่อไปอีกว่า และข้าจะขอปกครองแผ่นดินในฐานะผู้สำเร็จราชการแทน โดยจะนำฉลองพระบาทคู่นี้ขึ้นวางไว้บนราชบัลลังก์เป็นองค์ประธาน การตัดสินใจทุกอย่าง การบริหารราชการทุกประการ จะกระทำไปในนามของฉลองพระบาทคู่นี้ ในนามขององค์รามผู้เป็นกษัตริย์ที่แท้จริง และหากเมื่อครบกำหนด 14 ปีแล้ว ท่านพี่มิเสด็จกลับมาตามสัญญา ข้าพระพรตก็จะขออุทิศชีวิต กระโจนเข้าสู่กองไฟ ตายตามเสด็จพ่อและท่านพี่ไปในทันที ส่วนที่ 9 บัลลังก์ที่ว่างเปล่า สัตย์ปฏิญาณอันแน่วแน่และยิ่งใหญ่ของพระพรตได้สร้างความสะเทือนใจและความซาบซึ้งให้แก่ทุกคนที่ได้ยิน องค์รามทรงสวมกอดพระอนุชาเป็นครั้งสุดท้าย การร่ำลาเต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความอาลัย จากนั้นขบวนเสด็จของพระพรตก็ได้เคลื่อนกลับสู่อโยธยา พร้อมกับสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือ ฉลองพระบาทขององค์ราม และพระพรตก็ได้ทรงกระทำตามสัตย์ปฏิญาณนั้นทุกประการ พระองค์มิได้เสด็จเข้าพระนคร แต่ได้ไปสร้างอาสมพำนักอยู่ที่นันทิครัม ทรงสละเครื่องทรงกษัตริย์ นุ่งห่มหนังเสือและเปลือกไม้ ใช้ชีวิตอย่างสมถะเยี่ยงนักบวช ณท้องพระโรงอันยิ่งใหญ่แห่งอโยธยา บัลลังก์ทองคำยังคงว่างเปล่า ไม่มีผู้ใดขึ้นประทับ แต่สิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนนั้น กลับเป็นเพียงฉลองพระบาทไม้สานคู่หนึ่ง ที่ถูกวางไว้บนพานทองอย่างสมเกียรติสูงสุด ทุกๆวัน พระพรตจะเสด็จมากราบไหว้และรายงานราชการแผ่นดินต่อฉลองพระบาทคู่นั้น ราวกับองค์รามประทับอยู่ด้วยพระองค์เอง ตลอด 14 ปีเต็ม กรุงอโยธยาจึงถูกปกครองโดยกษัตริย์ผู้ไม่เคยนั่งบัลลังก์แต่ปกครองด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความภักดีและความยุติธรรม เฝ้ารอคอยวันเวลาที่ราชันที่แท้จริงจะเสด็จกลับคืนมาสู่บัลลังก์ที่พระองค์ได้เฝ้ารักษาไว้ด้วยชีวิต ส่วนที่ 10 ราชันผู้เฝ้ารอ และกาลเวลาก็ดำเนินไปเช่นนั้น 14 ปีเต็ม ณ กรุงอโยธยา นครที่ยิ่งใหญ่ ถูกปกครองโดย ฉลองพระบาท สัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม และความภักดีอันมิอาจสั่นคลอน พระพรตทรงพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า พระองค์มิได้ปรารถนาในอำนาจที่ได้มาด้วยการกระทำอันอธรรมของพระมารดา ตรงกันข้าม พระองค์ทรงใช้เวลา 14 ปีนั้น ไถ่ถอนความผิด ชำระล้างความมัวหมองที่เกิดกับราชบัลลังก์ด้วยการอุทิศตนและความเสียสละอันยิ่งยวด ในขณะที่พระรามทรงต่อสู้กับอสูรร้ายภายนอก ณ ป่าลึกและกรุงลงกา พระพรตก็กำลังต่อสู้กับอสูรร้ายภายใน นั่นคือ ความโลภและความแตกแยกที่พระมารดาได้จุดชนวนไว้ พระองค์ทรงรักษาอาณาจักรไว้มิให้แตกสลาย ทรงปกครองไพร่ฟ้าด้วยธรรมะและความรักที่ทรงมีต่อพระเชษฐา นี่คือเรื่องราวของราชันผู้ไม่ต้องการบัลลังก์ กษัตริย์ผู้เลือกที่จะใช้ชีวิตเยี่ยงนักพรตเพื่อเฝ้ารอการกลับมาของผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริง ความภักดีของพระพรตจึงได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานเคียงคู่ไปกับวีรกรรมขององค์ราม เป็นเครื่องตอกย้ำว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง หาได้อยู่ที่การได้ครอบครองไม่ แต่อยู่ที่การรู้จักเสียสละและการยึดมั่นในสัจจะต่างหาก สำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญบทพิเศษว่าด้วยความภักดีอันยิ่งยวดของพระพรตก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้ว แต่จักรวาลรามเกียรติ์ยังมีเรื่องราวของตัวละครอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่สาบสูญบทอื่น ๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่ในมหากาพย์อย่าลืมกดติดตามช่อง Lost Story ของเราไว้ เรามีเรื่องราวบทใหม่มาให้ท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน เวลาทุ่มตรง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ